จากที่เสร็จสิ้นการหารือกับผู้นำจีนแล้วนะคะวันนี้ประธานาธิบดีบารักโอบามาแห่งสหรัฐจะเดินทางมาถึงกรุงเนปิดอร์ในคืนนี้นะคะเพื่อที่จะร่วมการประชุมสุดยอดผู้นำเอเชียตะวันออกครั้งที่เก้าในวันพรุ่งนี้ค่ะส่วนวันนี้เวทีสุดยอดผู้นำอาเซียนมีผู้นำน้องใหม่จากสองประเทศร่วมการประชุมก็คือนายกรัฐมนตรีไทยและประธานาธิบดีอินโดนีเซียตลอดทั้งวันการหารือหลักๆเกิดขึ้นถึงแปดเวทีนะคะคุณณัฐาโกมลวาทินติดตามการประชุมมาตลอดทั้งวันซึ่งเวทีสุดท้ายของการประชุมในวันนี้ก็คือการประชุมอนุภาคลุ่มน้ำโขงและญี่ปุ่นซึ่งยังหารือกันอยู่ค่ะ
การหารือยังดำเนินไปอย่างคร่ำเคร่งตลอดทั้งวันค่ะคุณจิรชาตาคะในช่วงเย็นการพบปะกับประเทศคู่เจรจาระหว่างผู้นำอาเซียนและออสเตรเลียใช้เวลานานเกินกว่าที่กำหนดไว้นะคะทำให้ขณะนี้การประชุมสุดยอดผู้นำอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงกับประเทศญี่ปุ่นกำลังดำเนินต่อไปซึ่งช้ากว่าที่กำหนดแต่ก็เห็นได้ชัดถึงความพยายามของญี่ปุ่นนะคะหลังจากที่ได้พูดคุยในฐานะคู่เจรจากับประเทศผู้นำอาเซียนไปแล้วว่าญี่ปุ่นต้องการที่จะเร่งเดินหน้าเร่งผลักดันความร่วมมือทางเศรษฐกิจกับอาเซียนให้ชัดเจนมากขึ้นหนึ่งในนั้นก็คือการเข้าไปร่วมลงทุนเขตเศรษฐกิจพิเศษร่วมกับประเทศเมียนมาและจัดตั้งศูนย์อาเซียนญี่ปุ่นเพื่อที่จะทำให้แนวทางความร่วมมือระหว่างสองฝ่ายชัดเจนมากยิ่งขึ้น อีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในช่วงเย็นก็คือการแถลงของเลขาธิการสหประชาชาติบันคีมุนหลังจากที่ได้หารือในฐานะคู่เจรจากับอาเซียน ประเด็นที่ผู้สื่อข่าวให้ความสำคัญอย่างมากก็คือชะตากรรมของกลุ่มคนโรฮิงญาเรื่องนี้เลขาธิการสหประชาชาติระบุนะคะว่ารัฐบาลของเมียนมาเองก็ต้องให้ความสำคัญกับศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์และต้องพยายามดูแลกลุ่มชาติพันธุ์แต่ก็ไม่ได้เจาะประเด็นเรื่องความขัดแย้งในเชิงการเมืองนะคะเพราะคงจะเข้าใจดีว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนค่ะ ขณะที่วันนี้ก็ได้เห็นภาพการเดินหน้าประชุมของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ซึ่งเข้าร่วมประชุมอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงพร้อมๆกับการหารือระดับทวิภาคีจากตอนแรกที่ตั้งไว้เดิมสี่วงวันนี้ที่ได้เดินหน้าไปแล้วก็คือสามวงนะคะร่วมกับประเทศบรูไนประเทศอินเดียและนายกรัฐมนตรีของรัสเซียค่ะ วันพรุ่งนี้ก็จะได้เห็นบทบาทของผู้นำอาเซียนกันอีกครั้งในเวทีหารือใหญ่การประชุมสุดยอดผู้นำเอเชียตะวันออกครั้งที่เก้าซึ่งประธานาธิบดีบารักโอบามาและนายกรัฐมนตรีหลี่เค่อเฉียงของจีนจะร่วมประชุมด้วยนะคะ หนึ่งในประเด็นที่เป็นข้อสังเกตอย่างมากในการทำงานครั้งนี้ของสื่อมวลชนก็คือสื่อมวลชนเองถูกจำกัดในการทำหน้าที่ในการรายงานข่าวครั้งนี้หรือไม่ในช่วงกลางวันดิฉันได้สอบถามจากผู้สื่อข่าวที่นี่จำนวนหนึ่งนะคะว่าคิดเห็นอย่างไรกับการดำเนินการของฝ่ายรัฐบาลเมียนมาในการดูแลสื่อมวลชนในครั้งนี้ค่ะ หนังสือพิมพ์ท้องถิ่นของเมียนมาพาดหัวว่าสื่อมวลชนเองถูกจำกัดในการทำงานนะคะทำให้การรายงานข่าวไม่สะดวกการตรวจสัมภาระการตรวจอุปกรณ์ต่างๆดูเหมือนจะเข้มงวดอย่างมากค่ะ และอีกหนึ่งข้อสังเกตก็คือสื่อมวลชนที่มาติดตามการประชุมในครั้งนี้จะถูกแยกออกมาจากบริเวณหอการประชุมนานาชาตินะคะซึ่งเป็นพื้นที่หลักที่บรรดารัฐมนตรีบรรดาผู้นำกำลังร่วมประชุมทำให้สื่อบางคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าดูเหมือนจะเป็นการปิดกั้นข้อมูลข่าวสารไม่ค่อยที่จะดูแลอำนวยความสะดวกให้กับสื่อมวลชนเท่าที่ควรค่ะ
ครั้งนี้ผิดหวังนิดเดียวเพราะว่า access ไม่มีใช่ไหมครับก็ รัฐบาลนี้มีความคิด ทหารแล้วก็นักข่าวแยกกับ กับเจ้าหน้าที่ใช่ไหมครับคุยไม่ได้ ก็ไม่แน่ใจมีประโยชน์ ประชุมนี้เพราะว่าคุยกับเจ้าหน้าที่ไม่ได้ใช่ไหมครับเสียเงิน ครับ
There's ASEAN Summit, you know, supposed to have most of the um, Ministry of Foreign Affairs, and, but they're not approachable. <laughs> I mean, then, you know, stay in this country, there is a problem about access to information or the source, especially to the state or government agencies.
แต่จะว่าไปบรรยากาศโดยรวมในอาคารแห่งนี้ก็ไม่ได้เลวร้ายนักนะคะขณะนี้ดิฉันยืนอยู่บรรยากาศอากาศเย็นทีเดียวค่ะอุณหภูมิประมาณสิบเจ็ดองศาเซลเซียสถ้าเทียบกับข้างนอกก็คงจะใกล้ๆสี่สิบองศาเซลเซียสนะคะเพราะว่าช่วงกลางวันที่กรุงเนปิดอร์อากาศร้อนมากทีเดียว ในสายตาของสื่อมวลชนจากประเทศจีนมองว่าครั้งนี้ก็ไม่ได้เลวร้ายมากนักนะคะเพราะว่ามีอุปกรณ์ที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับสื่อมวลชนได้ในระดับหนึ่งค่ะ
I think it's pretty good because before I came here, I know it's very hot in Naypyidaw, and I'm not sure if we can be accustomed to this kind of weather. But I think this media center is well organized and it's air conditioned, everything is fine, and the computers are well equipped. Yeah, it's.
ก่อนหน้านี้สิ่งที่เป็นปัญหาก็คือไม่มีการประกาศให้ผู้สื่อข่าวรับทราบนะคะว่าจะมีกำหนดการต่างๆแต่ก็ได้เห็นการพัฒนาการเจ้าหน้าที่ก็เริ่มประกาศให้ผู้สื่อข่าวไปรับบัตรเพื่อที่จะเข้าคิวในการฟังการแถลงข่าวในวงต่างๆการจัดการประชุมครั้งนี้ก็สะท้อนความเป็นเจ้าภาพความเป็นประธานของประเทศเมียนมานะคะแต่จะว่าไปก็คงจะเป็นเรื่องที่เป็นภาระหนักทีเดียวเพราะว่าครั้งนี้มีผู้นำระดับโลกมาร่วมประชุมอย่างประธานาธิบดีบารักโอบามาซึ่งสื่อมวลชนจากทั่วโลกให้ความสำคัญ ตลอดสองวันของการจัดการประชุมก็คงจะไม่ง่ายสำหรับประธานอย่างเมียนมานะคะเพราะว่ามีการหารือวงใหญ่ถึงสิบหกวงการหารือระดับทวิภาคีมากถึงสามสิบสองวงเพราะฉะนั้นการดูแลการสัญจรไปมาการเดินไปในบริเวณของสื่อมวลชนก็เป็นเรื่องที่คงจะต้องให้ความเข้มงวดกันพอสมควรแต่ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์พอสมควรทีเดียวนะคะจากสื่อมวลชนจากทั่วโลกที่มาติดตามการประชุมในครั้งนี้ค่ะ เป็นการประเมินผ่านสายตาของสื่อมวลชนนะคะซึ่งก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียสำหรับการบริหารจัดการการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนครั้งนี้ของเมียนมาซึ่งจะเป็นการจัดประชุมในฐานะประธานครั้งสุดท้ายค่ะก่อนที่จะส่งไม้ต่อให้กับประธานคนถัดไปฝ่ายถัดไปก็คือประเทศมาเลเซียค่ะคุณจิรชาตาคะ
ขอบคุณคุณณัฐฐาค่ะ มีคลิป